สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ เอ่อโทษนะคะ
ครับ
เอ่อบอกแต่ชื่อไม่บอกนามสกุลดิฉันด้วยเหรอคะ
อ๋อผมไม่ได้จดนามสกุลไม่ทันนะครับ
ค่ะ
คุณสุทนเวชกามาถูกไหมครับ
แรมแรม
ครับผมแล้วก็คุณสุมาณีนี่นามสกุลอะไรครับ
อ่า
อธิการหารเดโช
ครับ
อโนกุล อรุณวัน ขจันทร ประจรกิจ ประสิทธิ์ผล แจ่มจำเริด เจิดจำรัดนะโมตัสสะภะคะวะโตค่ะ
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมว่าเออเอาแค่ชื่อก็พอแล้วครับนามสกุลไม่ได้ใช้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นามนามสกุลหรือดวงมงพระเนี่ย
แน่ อีกแล้วค่ะคุณดูค่ะ
ยี่
คุณดูสิคะ
เขาเขาแค่ทักทายว่านามสกุลหรือสวดมนต์พระเท่านั้นเอง
อะไร อะไรเออ
ไม่ไม่เรามายุ่งอะไรกับนามสกุลหนูคะหนู
อะไรก็
เดี๋ยวสักครู่
เคยไปถามเขา
นามสกุลว่าใจตรงเดียวอ่ะเออ
สักครู่ไม่อะไรไม่อะไรครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาคุณก่อนฮะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคุณคุณอ่างใช่ไหมครับ
นะ เออ อ่าคนสุคงเออเวชกามา
คุณอ่าง คุณอ่างนี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เปิดนานหรือยังร้านนี้
เปิดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดปี
แปดปีอ่ะทำไมทำไมนับแค่หกละฮะ
อ่า ก็มันหายไปสองเอางงงงเออ
แหมคุณนี่แสดงว่าชอบดูตลกเป็นคนอารมณ์ขันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โหเจ้ามากเลยครับ
ครับอ๋อแล้วเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสั่งอะไรคุณทั้งวันนั้น
อย่างกาแฟ ลูกค้าคงเกิดนะที่มาล้างผมนะ
ครับ
อย่างแบบเรียบร้อยมากเลยแต่ ไม่อยากพูดพูดแล้วมันเดือด
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งใจร้อนครับคุณอ่างครับเดี๋ยวใจเย็นขออนุญาตแป๊บนึงครับคุณคุณเบียร์ครับวันนั้น
อ่าเออ อี เออ เอา
ค่ะ
คุณไปสั่งอะไรเขาที่ร้าน
กาแฟร้อนค่ะ
อย่างเดียวเลย
ธรรมดาธรรมดาอย่างเดียวเลยค่ะ กาแฟร้อนง่ายๆเลย
เอา เอา
กดน้ำออกดื่มได้เลย
อ้าวแล้วมันก็ง่ายๆแล้วทำไมถึงต้องทะเลาะกันเพราะอะไรฮะ
ง่ายๆง่ายๆค่ะ
เออ
ก็เขาทำช้าไงคะ
เอา
ทำช้าอืดอาดยืดยาดเนี่ยพิการเลยก็เลยทำช้า
เอา เน่เน่เน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับอย่าเพิ่ง
พิการไง
ใจใจเย็นครับ
ของคำพูดคำว่าพิการเลย
ไม่ถอนค่ะถอนทำไม
อ้าว
บอกว่าไม่ใช่พิการพิโรค
คะ เนี่ย
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับ
พิการแล้วยังตลกอีกค่ะ
มันยังไม่ได้แหละ
ใจเย็นครับใจเย็นครับทีละคนทีละคนนะอ่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับคุณอ่างใจใจเย็นครับ
อืมเอ้ย อ่ะ มันน่าเดือดอ่ะ
วันนั้นที่คุณไปสั่งเนี่ยคนเยอะไหม
เยอะสิคะไม่เยอะได้ไงอะทำชั้นแก้วแรกแก้วสองสามสี่ห้ารอเป็นชั่วโมงเลยค่ะไม่เยอะได้ยังไงล่ะคะ
อ๋อแล้วเออคุณอ่างครับ
อ่ะ
วันนั้นคนก็เยอะมากมายทำไมคุณไม่ทำเร็วๆจะได้คนนั้นแก้วคนนี้แก้วคนนี้แก้วเร็วๆขึ้นไงฮะ
เออ คำเร็วรสชาติมันก็หายไปเลยต้องคำ
อ๋อหรือว่าหรือว่าทำเร็วไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมฮะ
ช้าๆ อ่าปกติแต่ว่า เจออีกระเคยคำมิงเนี่ย
นั่นค่ะ
มันนุ่ต้องคำช้า
ผมว่าที่คุณทำช้าเพราะคุณไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขาถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยคุณก็สามารถทำได้เร็วเพราะเขาปกติกว่าคนอื่นใช่ไหมฮะ
เออ โป อ่าแล้ว
อันนี้ก็ต้องน่าที่จะให้รอสักนิดนึงเพราะเราไม่ค่อยปกติอยากกินของนี้ก็ต้องรอเรา
ได้ คงคือรอกันได้แต่อีกระเคยคำมิงเนี่ย มันรอไม่ได้แถมมันว่าพิการ
อ่าเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับอ่าคุณคุณเบียร์ครับ
อ่าคุณคุณคุณพิการซ้ำซ้อนอย่างนี้ก็พูดไม่ถูกนะคะ
เขาพิการหรือจะเป็นยังไงแล้วแต่จริงๆแล้วผมว่านะฮะคุณต้องรอเขาสักนิดนึงเพราะถ้าเขาเป็นคนดีอย่างคนทั่วไปเนี่ยเขาก็ทำเร็วแล้ว
เออ ได้
เออคุณคะมันรอนานไปค่ะนี่ชงชาตินี้ดื่มทีชาติหน้าเหรอคะ
โอ้โห ดื่มกีจ้าหน้าก็บอกแล้วรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ล้างเออ
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง right comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ